สำหรับแรงบันดาลใจในการทำ EP นี้ก็เกิดจากการที่ผมจะต้องออกกำลังกายในทุกเช้าโดยการปั่นจักรยาน ซึ่งรวมๆแล้วก็เป็นระยะทางประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรในแต่ละวัน ซึ่งนั่นหมายความว่าผมก็จะได้ผ่านไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด สถานที่ท่องเที่ยว หรือสิ่งต่างๆที่น่าสนใจและสวยงาม หากผมจะปั่นเดินทางอย่างเดียว ก็คงจะได้แต่กำลังกาย แต่ถ้าหากว่าเราได้แวะพักผ่อน ได้ชมความสวยงาม เราก็จะได้กำลังใจไปด้วย และนี่แหละครับ คือปัจจัยและประเด็นของการทำ My Way on Holiday ใน EP ปั่นรอบเมืองแพร่ยามเช้า แล้วใน EP นี้ผมอยู่ที่วัดพงษ์สุนันท์ครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูมงคลที่มีถึง สิบเก้า ยอด มีวิหารแก้ว องค์พระธาตุเจดีย์ หนึ่งร้อยแปด ยอด ที่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า แล้วก็มีสีขาวทั้งหลังครับ บริเวณรอบๆวิหารแก้ว ก็ยังมีการวางลูกแก้วถึง หนึ่งร้อยแปด ลูกครับ ไว้บริเวณกำแพง ซึ่งเมื่อมองเข้าไปในลูกแก้ว ก็จะสามารถเห็นวิหารแก้ว องค์พระธาตุเจดีย์ หนึ่งร้อยแปด ยอด ในลักษณะกลับหัวได้ครับตามประวัติแล้วนะครับ วัดพงษ์สุนันท์เป็นวัดที่สร้างอยู่ในพื้นที่บ้านวงบุรี ในเขตกำแพงเมืองเก่า เดิมนะฮะ เป็นวัดร้างครับ ชื่อว่าวัดปงสนุกอีกหนึ่งความโดดเด่นของวัดพงษ์สุนันท์ก็คือรูปปั้นรูปเต่าครับ ซึ่งรูปปั้นนี้นะฮะ ภายใต้ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หนึ่งครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมากราบไหว้บูชาและขอพรกับพระพุทธรูปนี้ครับ และนี่ก็คือความสวยงามของวัดพงษ์สุนันท์ใน EP ปั่นรอบเมืองแพร่ยามเช้าในวันนี้ครับ แล้วติดตาม My Way on Holiday ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ